เออไม่ต้องร้องนะพอปึ๊บอ่ะเอาลูก สั้นๆอ่าโอ
บ้าบอก
โอเค
เคนะ สู้ๆนะ สู้ๆนะลูกอ่าโอเค
โอ้วันนี้ไปบ้านผมตะกันเดี๋ยว
อ่า
ตัวนี้เดี๋ยวผม
ครับผมสมชายกระแสเจิมนะครับ ที่ปรึกษากรมนภาคหนึ่งครับ ร่วมคณะมากับท่านรองอ่าผอกองกรมนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ท่านวิชิตจากกอหลักค้าไม้นะครับ
พลิกนะพลิกนะ
พิชิตพิชิต
แล้วก็อ่าพี่ๆที่นี่นะครับได้อ่า
คุณจารึกคุณจารึก
อ่า
ครับครับ
อ่า
ได้ร่วมกันเอาสิ่งของอาหารแล้วก็ของใช้ที่จำเป็นเกี่ยวกับผู้ป่วยนะครับ มาเยี่ยมเป็นกำลังใจให้ครับ ให้หายไวๆนะครับ
ครับ ขอขอบคุณนะครับ ที่ผมได้ปรึกษาท่านเอ่อกรการนะครับ พันตำรวจเอ้ยพันเอกกรการนะครับ ที่เป็นอกกรมนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ปรึกษากันแล้วก็ได้มาช่วยเหลือผู้พิการ วันนี้มาสามรายนะครับ มีบ้านที่ทรุดโทรมด้วยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู แล้วผมต้องขอขอบคุณ ที่ได้ขอบคุณที่ได้นำพาท่านสมชาย ท่านพิชิต และก็ท่านกรการ แล้วคุณ
คุณเวนดี้ครับ
คุณวินดี้นะครับ ที่เข้ามาร่วมเอ่อเยี่ยมเยียนผู้ป่วย ซึ่ง ก็ต้องขอขอบคุณมากที่ได้เข้ามาช่วยเหลือให้กำลังใจกับชาวบ้าน ซึ่งที่ผมดูแลอยู่นะครับก็ขอบคุณมากครับ
ผมสมชายกระแจเจิมนะครับ ที่ปรึกษากอรมนภาคหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ร่วมกับท่านอารองกอรมนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คือท่านอ่าพันเอกกรการนะครับ แล้วก็ท่านพิชิตจากกองหลักค้าไม้นะครับ แล้วก็ที่จารึกนะครับที่เป็นผู้เอ่อ
ประสานงาน
นำทางประสานงานมาแล้วก็ทางอสมในพื้นที่นะครับ
นะครับ
วันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้
คุณเดนดี้
อ่ะคุณคุณเวนดี้จากจากอ่า
อ่าสโมสร
สโมสรไลออนหัวหินนะครับ
คคบค่ะ
พคบ
อ๋อพคบอ๋อ
พคบวันนี้หลายหัวหลายหลายหลายตำแหน่ง
นะครับ
หลายตำแหน่ง
ครับ
เพราะว่าอยู่กับกรมน
อืม
ก็มาเป็นกำลังใจให้ครับ แล้วก็อ่าสิ่งของเนี่ยก็รวบรวมกันมาหลาย ๆ ท่านนะครับ
ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านสมชาย แล้วก็ท่านกรการท่านดี แล้วก็ท่านพิชิตที่ผมได้ประสานงานพูดคุยกันนะครับ กับท่านกรการกรนจังหวัด แล้วก็ได้มาซึ่งณวันนี้นะครับ ที่เราเข้ามาดูช่วยเหลือนะครับ เป็นช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆแล้ววันนี้ก็มีโถส้วมมา
จากผู้รับเหมาจากหัวหินฮะผู้ใจบุญ
แล้วก็ นะผู้รับเหมาที่ให้มาก็ก็ไปขอบริจาคเขามา ให้มาช่วยเหลือทางบ้านคุณตูนะครับเรื่องวางสภาพแล้วก็ต่อไปเนี่ย ถ้าว่ามีโอกาสต่อไปผมก็อยากว่าคือ อยากจะปรับปรุง
แต่ที่ที่นี่เป็นโฉนดเป็นโฉนด
เป็นโฉนดครับ
อ๋ออย่างนี้มันเข้าระบบ แต่มีคนมาพัฒนาชุมชนมาสำรวจแล้ว
ผมสมชาย กระแจะเจิมนะครับ ที่ปรึกษากอ.รมน.ภาคหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ร่วมกับท่านอารองกอ.รมน.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์คือท่านอ่าพันเอกกรการนะครับ แล้วก็ท่านพิชิตจาก
หลัก
เกาะหลักค้าไม้นะครับ แล้วก็ที่จารึกนะครับที่เป็นผู้เอ่อ
ประสานงาน
นำทางประสานงานมาแล้วก็ทางอสมในพื้นที่นะครับ วันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้
คุณเดน
อ่ะคุณคุณเวนดี้จากจากอ่า
อ่าสโมสร
สโมสรไลออนหัวหินนะครับ
พคบค่ะ
พคบพคบวันนี้หลายหัวหลายหลายตำแหน่งหลายตำแหน่ง
อ๋อพคบอ๋อ นะครับ
หลายตำแหน่ง
ครับ
เพราะว่าอยู่กับกอ.รมน.
อ่า
ก็มาเป็นกำลังใจให้ครับ แล้วก็อ่าสิ่งของเนี่ยก็รวบรวมกันมาหลาย ๆ ท่านนะครับ
ได้มาขึ้นในมือจากผู้แทนที่นำมานะครับคือคุณสมชาย แล้วก็คุณพิชิตแล้วก็จะเป็นของอ่าอ่าของบริษัทกลุ่มบริษัทอีสุซึ่งว่าแต่โดยคุณสมรนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้อ่าคุณสมชายบอกเรื่องวัตถุประสงค์กัน
ที่ได้ขอบคุณที่ได้นำพาท่านสมชาย ท่านพิชิต และก็ท่านกรการ แล้วคุณ
คุณเวนดี้ครับ
คุณวินดี้นะครับ ที่เข้ามาร่วมเอ่อเยี่ยมเยียนผู้ป่วย ซึ่ง ก็ต้องขอขอบคุณมากที่ได้เข้ามาช่วยเหลือให้กำลังใจกับชาวบ้าน ซึ่งที่ผมดูแลอยู่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ